คุณพ่อคุณแม่คะหลังจากที่ให้ลูกน้อยของเรากินนมอย่าลืมจับน้องเรอนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินเต้าหรือว่ากินขวดทั้งสองวิธีเนี่ยก็จะทำให้มีอากาศเข้าไปในกระเพาะของลูกได้การจับเขาเรอก็จะช่วยทำให้เขารู้สึกสบายตัวมากขึ้นนะคะโดยที่ถ้าเกิดว่ากินเต้านะคะคุณแม่ก็อาจจะจับเรอตอนช่วงที่ระหว่างการเปลี่ยนข้างนะคะหรือถ้าเกิดกินขวดเนี่ยก็จะจับเรอช่วงที่ระหว่างการกินแล้วก็หลังการกินเสร็จวันนี้หมอมีเทคนิคจับเรอง่ายๆ3วิธีมาให้คุณพ่อคุณแม่กันค่ะ ท่าแรกเลยนะคะเรียกว่าท่าอุ้มพาดบ่าค่ะ เราก็จะใช้ ผ้าอ้อมนะคะรองไปที่เสื้อของเราก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ผิวของลูกน้องระคายเคืองนะคะแล้วก็ป้องกันการที่น้องจะแหวะใส่เราค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็อุ้มน้องนะคะโดยที่มือนึงนะคะประคองคอมือนึงประคองก้นค่ะแล้วก็เอาน้องนะคะมาพาดบ่าไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มือของเรานะคะในการลูบหลังน้องนะคะจะเป็นลูบลงลูบขึ้นลูบเป็นวงกลมหรือว่าจะตบเบาๆได้หมดเลยค่ะแล้วก็จะใช้วิธีนี้เนี่ยประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะจนกว่าน้องจะเรอออกมา วิธีที่2นะคะ ก็จะเป็นท่าอุ้มพาดแขนค่ะ เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใช้ผ้าที่เราเตรียมไว้เนี่ยรองบริเวณแขนนะคะ หลังจากนั้นเราก็อุ้มน้องขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆให้น้องเนี่ยนอนพาดลงไปบนแขนเรานะคะ ท่านี้เนี่ยตรงบริเวณมือเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงกระเพาะน้องพอดีค่ะก็จะช่วยขับลมให้น้องได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มือนะคะค่อยๆลูบนะคะหลังน้องนะคะ ท่าที่3นะคะเป็นท่านั่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ยังอุ้มน้องไม่ค่อยสะดวกนะคะก็อาจจะชอบวิธีนี้นะคะ เราก็จะจับน้องนะคะนั่งบนตักของเรานะคะให้เขาเนี่ยเอนตัวไปข้างหน้านะคะ ประมาณ 30-45 องศานะคะแล้วใช้มือของเรานะคะนิ้วชี้นิ้วโป้งประคองตรงบริเวณหน้าน้องนะคะตรงคางนะคะระวังอย่าให้มือของเราไปกดทับตรงบริเวณหลอดลมน้องนะคะจะทำให้เขาหายใจไม่สะดวกค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้นิ้วที่เหลือนะคะช่วยประคองลำตัวเขาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบค่ะ เขาก็จะค่อยๆเรอออกมาค่ะ หลังกินนมเสร็จอย่าลืมจับลูกเรอนะคะจะทำให้เขาสบายตัวมากขึ้นค่ะ